ติ้ง มิ่ง คอนโซลเสียง การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ฮ่าเหนื่อยใจจริงๆมีผัวขี้เมา ออกจากบ้านดึกๆดื่นๆ
กลับมาหาเมียทีไรและใจมันยุ่ง ใช่แน่แต่มุ่งกินเหล้าแต่เช้ายันค่ำ ตั้งแต่ได้เมียคนนี้ไม่มีชื่นช่ำจมอยู่มัมมัมจังสั้นเบิดเดือนเบิดปี
เจ้าก็คือกันนั่นละอย่าว่าแต่ค่อย ค่อยจมบ่อยๆบ่แม่นสันเจ้าในตี กินเหล้าเมามาซาซาก็เล่นสกี ก็เพราะสามีตัวดีค่อยจึงได้จม
เอาจมให้คอยแต่เศร้า บ่ให้กินเหล้าจึงได้ละเมียจา จักยังบ่ยังดอกนะพอแจ้งออกมาก็เป็นอันว่าด่าขึ้นโลดเว้ย
ขันเจ้าเศร้าเล่าเมื่อใดค่อยสิกราบไหว้
บ่เศร้ามันละ
ค่อยสิกราบไหว้เจ้าลาขันเจ้ายอมอด
แม่นบ่บัว
ค่อยเพียงเล่นไพ่ซื่อๆเจ้าก็ถือโกรธพอกินแล้วหมดเมื่อนั้นบ่คิดเบิ่ง
บ้าแค่เล่นไพ่เล่นไพ่ตำรวจก็จับเด้
ก็หาผัวเป็นตำรวจตะน่ะ
ลองเมืองสันแล้ว
ย่านหลายเด้
ยาวจมให้คอยแต่เศร้า ว่าให้ซ้ำเศร้าจึงได้ละเมียจา จักยัง บ่ยังดอกหนาพอแจ้งออกมาก็เป็นอันว่าด่าขึ้นโลดเว้ย
ขันเจ้าเศร้าเล่าเมื่อใดค่อยสิกราบไหว้
จึงใดก็บ่เศร้า
ค่อยสิกราบไหว้เจ้าลาขันเจ้ายอมอด
ลงทุนมาหลายแล้ว
ค่อยเพียงเล่นไพ่ซื่อๆเจ้าก็ถือโกรธพอกินแล้วหมดเมื่อนั้นบ่คิดเบิ่ง พอกินแล้วหมดเมื่อนั้นบ่คิดเบิ่ง ค่อยก็ออกไปเล่นไพ่ประดีประเดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับ
เล่นไพ่ตำรวจจับเด้
ก็บอกกับบ่จ๋าหาผัวเป็นตำรวจเต้